ขอนอบน้อมพระรัตนตรัย มามาภาวนาก็เพื่อ หาความจริงนะ การยอมรับความจริงเนี่ย ถือว่าเป็นเป้าหมายสุดของคนที่ ไม่อยากมีทุกข์ เวลาเรามาภาวนาต้องแยกให้ออก ระหว่างปัญหาความทุกข์เนี่ย ปัญหาเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดเวลา ห้ามไม่ได้บังคับไม่ได้ ความทุกข์เนี่ยเป็นสิ่งแปลกปลอมที่เกิดขึ้นภายในใจเรา เราเป็นคนสร้างขึ้นมา เราก็จะหลงเข้าใจผิดนะว่าปัญหาเนี่ยแหละเป็นความทุกข์ เราก็แทบจะไม่ได้แก้ปัญหาเลยคนข้างนอกเพราะมัวแต่ทุกข์อยู่ หน้าที่หลักเราแรกเลยเนี่ยต้องแยกให้ออก ระหว่างปัญหา คนอื่นอาจจะทำให้เราได้คนอื่นจะอาจจะสร้างปัญหาให้เราได้ องค์กรสถานที่อาจจะสร้างปัญหาให้เราได้ แต่รอบตัวเราเนี่ยสร้างความทุกข์ให้เราไม่ได้ ทุกครั้งที่เรามีความทุกข์ขึ้นมาเนี่ยความทุกข์มันไม่ได้เกี่ยวกับข้างนอกแล้ว ความทุกข์เนี่ยเกี่ยวกับสองอย่างนั่นเอง ความทุกข์ที่ร่างกายเนี่ยก็ความทุกข์ที่จิตใจเนี่ย ความทุกข์ที่ร่างกายก็จะโชว์ตัวตลอดเวลา มันจะเปลี่ยนแปลงตลอดนั่นแหละ เดี๋ยวจะปวดขา เดี๋ยวจะคิดมาก เดี๋ยวจะอยากไปนู่นเดี๋ยวอยากไปนี่เดี๋ยวอยากนอนเนี่ยความทุกข์ในกายความทุกข์ในใจเนี่ย โชว์ตัวตลอดแต่ด้วยความที่ว่าเราเปลี่ยนอารมณ์จนจนเคยชิน เราก็เลยไม่คิดว่าสิ่งที่อยู่ในกายในใจเราเนี่ยเรียกความทุกข์ คนมาภาวนาเขาถึงต้องมาศึกษาเรียนรู้ สิ่งที่เรียกว่าความทุกข์ก็คือในร่างกายและจิตใจเนี่ย พอเขาเข้าใจความทุกข์ในร่างกายและจิตใจเมื่อไหร่เนี่ยเขาเข้าใจความจริงเมื่อไหร่ ต่อไปนี้อะไรเกิดขึ้นในร่างกายจิตใจเขาจะรู้ว่าเป็นของที่ชั่วคราว เดี๋ยวผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ความง่วงเดี๋ยวผ่านมาแล้วก็ผ่านไปความเหงา เดี๋ยวผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ความเครียดความกังวลเดี๋ยวผ่านมาแล้วก็ผ่านไป แต่คนที่ทุกข์อยู่ข้างนอกเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเป็นของชั่วคราว เขาอยากจะจัดการได้ เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงได้เขาอยากจะทำให้เป็นอย่างที่เราคิดไว้ได้ พวกนี้ทำอย่างเป็นอย่างที่เราคิดไว้ไม่ได้หรอก ขนาดผมเราสั่งให้สั้นก็ไม่ได้ เล็บสั่งให้ไม่งอกก็ไม่ได้ ความปวดสั่งให้หายก็ไม่ได้ ป่วยสั่งให้หายก็ไม่ได้ นี่ถ้าเราสังเกตดีๆเราสั่งอะไรในร่างกายไม่ได้ทั้งนั้นเลย นอกจากเราคิดเอาเองว่าเราสั่งได้ พอเราคิดเอาเองว่าสั่งได้ พอมันทำไม่ได้เนี่ย เราถึงเกิดความทุกข์ขึ้นมาทุกครั้ง เราเกิดความทุกข์เพราะว่าเราทำไม่ได้จริงๆนะ แล้วเราก็หลงเข้าใจผิดว่าทำได้ ความสุขจริงๆมันไม่ได้อยู่ที่ สิ่งที่เราได้มารูปเสียง ความสุขจริงๆมันเกิดจากการที่เราเห็นความจริงว่าไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นในร่างกายและจิตใจ มันจะผ่านมาแล้วก็ผ่านไปบังคับไม่ได้ ความสุขที่อยู่ข้างนอกเนี่ยเป็นความสุข ที่รอวันกลับมาทุกข์อีกแหละ อยากกินข้าวกินเข้าไปรสชาติดีกลืนลงคอก็อยากอีกละเป็นความสุขที่รอวันกลับมาทุกข์อีก เห็นรูปสวยๆหนังดีๆดูไปเดี๋ยวพอจบตอนเราก็อยากให้มันเกิดขึ้นอีก เสียงเพลงเพราะๆเดี๋ยวพอมันจบเพลงเราก็อยากกอซ้ำอีกเนี่ยเป็นความสุขที่รอวันกลับมาทุกข์อีก มันไม่ไม่ใช่ความสุขถาวร ถ้าความสุขจริงๆมันมาจากการที่เราเห็น ความเปลี่ยนแปลงของกองทุกข์นี่แหละ นั่งอยู่ ที่เห็นปวดขาขึ้นมาบ้าง แป๊บหนึ่งเราเข้าใจความจริงเราก็จะเข้าใจว่าเดี๋ยวความปวดก็หาย ความสุขก็โชยมาอีกแล้วเมื่อกี้มีความทุกข์อยู่นี่ความสุขอีกแล้ว มีความสุขอยู่ดีตอนเริ่มนั่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งความปวดก็เกิดขึ้นมาเป็นความทุกข์อีกแล้ว เนี่ยมันเป็นความสุขจากการเห็นความจริง เห็นความเปลี่ยนแปลง พุทธเจ้าเวลาเขาบรรลุเขาก็ค้นพบตรงนี้แหละกฎความเปลี่ยนแปลงที่อยู่ภายใต้กายและใจ กฎความจริงที่อยู่ในกายและใจ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูชีวิตออก เราจะเริ่มเห็นภาพจริงๆว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร คนที่เห็นความจริง ได้บ่อยๆเวลามีอะไรผ่านเข้ามาในร่างกายคอยรู้สึก ผ่านเข้ามาในจิตใจคอยรู้สึก เราจะเห็นว่าพวกนี้ไม่ได้มีสาระสำคัญอะไรมากเป็นของที่เราให้ ถูกรู้ถูกดูคอยสังเกตไปเรื่อยๆถ้าเราดูอย่างนี้บ่อยๆ ต่อไปไม่ว่ามีอะไรผ่านเข้ามาจะมีความแก่เข้ามา มีความพลัดพรากจากคนที่รักของที่รัก มีการใช้กรรมบ้างวิบากเราโดนกระทบบ้างเราจะเห็นว่าพวกนี้มันเข้ามาอยู่ในกายในใจได้แต่เดี๋ยวมันก็ผ่านไป แต่ที่เราทุกข์อยู่ทุกวันนี้เพราะเราไม่เคยเห็นว่ามันจะผ่านไปได้ถ้าเราก็ผ่านมาได้จนถึงวันนี้ แปลกมาก ย้อนกลับไปเราอาจจะรู้สึกว่ามีความทุกข์ขนาดไหนก็แล้วแต่ เราคิดว่าแก้ไม่ได้แก้ไม่ได้ร้องห่มร้องไห้เสียใจสุดท้ายเราก็มานั่งอยู่ตรงนี้แหละ มันก็ผ่านไปได้ทุกเรื่อง เนี่ยเพราะมันเป็นของชั่วคราวจริงๆ แต่ด้วยความเห็นผิดของเรานี่แหละที่เราเข้าใจว่า เราสามารถจัดการทุกเรื่องบนโลกใบนี้ได้ จริงๆถ้าเราจัดการภายในกายในใจเราได้นะเราจะจัดการทุกเรื่องบนโลกใบนี้ได้ แต่ถ้าเรานั่งจัดการเรื่องทั้งโลกทั้งหมดทั้งโลกเลยเนี่ย มันจัดการได้ทีละเรื่อง เราไม่ได้จัดการได้หรอก มันถึงเวลามันก็หมดไป แล้วมันก็เกิดใหม่ปัญหาเกิดขึ้นแล้วก็หมดไปเกิดขึ้นแล้วก็หมดไปอย่างเงี้ยแหละ เราไม่ได้จัดการได้หรอกเพียงแต่ ระยะเวลาของความจริงเนี่ยมันเกิดระดับ เกิดระดับไปเรื่อยๆเนี่ยนะ ความสุขที่เราหามาตลอดชีวิต เดี๋ยวเรียนให้จบ เดี๋ยวมีครอบครัวเดี๋ยวแต่งงานมันความสุขพวกนี้ มันไม่มีความสุขจริงอะถ้าวิ่งไปชนความสุขจริงๆเราจะเข้าใจว่า มันขยับหนีเราไปเรื่อยๆขยับหนีเราไปเรื่อยๆไล่ยังไงก็ไม่ทัน ถ้าความสุขมันมีจริงเราน่าจะมีความสุขแล้วตั้งแต่เข้าเรียนมหนึ่งได้เข้าเรียนมสี่ได้ เข้ามหาลัยได้มีแฟนสักคนได้ ทำไมความสุขมันหนีเราตลอดก็เพราะมันไม่มีอยู่จริงแหละ มันเป็นความสุขที่เราคิดเอาเองเป็นความสุขที่โลกนี้เขาบัญญัติขึ้นมาว่าแบบนี้เรียกความสุข แต่ความสุขของการภาวนา ความสุขของคนที่เข้ามาปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาไม่ได้นั่งให้ได้นานๆแล้วมีความสุข เขาไม่ได้ห้ามโกรธแล้วมีความสุขไม่ได้ห้ามโลภแล้วมีความสุข เขาสามารถยอมรับความจริงไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นในกายในใจเขายอมรับได้ อันนี้เรียกความสุขที่แท้จริงนั่งอยู่แล้วมันปวดขาเนี่ยเขายอมรับได้ไม่ได้บอกห้ามเปลี่ยนขาเลย แต่เมื่อเขายอมรับได้แล้วเขาขยับขาได้ แล้วพอมีความสุขขึ้นมาหลังจากการเปลี่ยนขาได้แล้วเนี่ย เขาก็ไม่ได้โหยหาอะไรเพราะเขารู้ว่าเดี๋ยวความสุขที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนขาตอนเมื่อยได้เดี๋ยวก็หายไปอีก เขาเห็นความจริงอย่างเงี้ยทุกขณะทุกขณะทุกขณะ ความจริงอย่างเงี้ยพอเขายอมรับได้ขึ้นมาว่าทุกอย่างไม่ว่าความสุขเขาก็ไม่ได้อยากรักษาไว้ ความทุกข์เขาก็ไม่ได้อยากให้หายไปเร็วๆต่อไปนี้เขาจะรู้ว่าอะไรก็ได้ที่เกิดขึ้นในชีวิตเขาเนี่ยเขาจะผ่านไปได้ เขาจะผ่านไปได้ เพราะฉะนั้นเขาจะรอเลยเขาจะมองทุกอย่างเป็นเรื่องเป็นธรรมดาแล้ว เขาจะรู้สึกว่าทุกอย่างในโลกนี้อะไรก็ได้ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเนี่ยมันธรรมดาหมด ความสุขความเหงาความผิดหวังหรือจะเป็นความสุข หรือจะเป็นความดีหรือจะเป็นอะไรก็ได้ที่คนชมสรรเสริญนินทาเขารู้สึกว่ามาเถอะมาได้หมด เขามีใจที่เสมอกันกับทุกเรื่องราวที่เกิดในกายในใจ เนี่ยเขาต้องหัดเข้าใจความจริงแบบนี้ก่อน ถ้าเข้าใจความจริงอย่างนี้เราจะสู้โลกได้ ใครที่รู้จักตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีความคลั่งไคล้ในตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะทำอะไรข้างนอกแม้ว่าเป็นสิบอย่างก็จะมีความคลั่งไคล้ทุกอย่าง แต่ถ้าข้างนอกมีความคลั่งไคล้ที่เขากำหนดว่าต้องมีสิบอย่างถึงจะเป็นคนที่ ซี อี โอ หรือสมบูรณ์แบบ ข้างนอกต้องทำทีละอย่าง ถ้าครบสิบอย่างเมื่อไหร่ถึงจะ เห็นตัวเองหนึ่งขณะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเห็นตัวเองเต็มๆคลั่งไคล้ในการดูความเปลี่ยนแปลงในกายในใจ ในกายก็โชว์ความทุกข์ตลอดเวลา เวลามีความทุกข์เกิดขึ้นคอยรู้สึกตัว เวลามีความทุกข์เกิดขึ้นคอยรู้สึกตัว ในจิตใจก็โชว์ของชั่วคราว เดี๋ยวอารมณ์ตรงนี้ก็ผ่านมา เดี๋ยวอารมณ์ตรงนี้ก็ผ่านไป ใครดูตัวเองอย่างนี้บ่อยๆ จนเห็น จนจิตจำสภาวะได้ อะไรเกิดขึ้นในกายมันรู้สึกได้เองเลย มันรู้สึกถึงการมีอยู่ของร่างกาย อะไรเกิดขึ้นในจิตใจ อารมณ์อะไรเกิดขึ้น มันรู้สึกถึงการมีอยู่ของจิตใจนะ ต่อไปข้างนอกนะมันจะคล่องตัวว่องไวมาก ฟังอะไรก็แล้วแต่ ได้ยินอะไรก็แล้วแต่ มันจะ ไว นั่งอยู่เงี้ย ถ้าเราไม่คล่องตัวเราจะไม่ได้ยินเสียงนกหรอก ถึงเสียงนกจะดังแค่ไหนเราก็ไม่ได้ยิน แต่พอพระอาจารย์บอกเนี่ยมันจะเริ่มได้ยิน เพราะเราเป็นอิสระ จิตใจเป็นที่เป็นอิสระมันจะเห็นเสียงนก ไม่ได้เสียงนกนะ มันจะเป็นเสียง เสียงที่สลับกัน สลับกัน แล้วดูสิจิตใจแบบนี้มันไม่ได้คิด พอไม่ได้คิดมันมีความเบิกบานขึ้นมา เนี่ยมันเกิดดับอย่างนี้แหละ แต่ปกติเราอยู่ในห้วงของความคิด พออยู่ในห้วงของความคิดเนี่ยเราไม่ได้ยินอะไรเลย นอกจากความมึนในหัวตัวเอง พอบอกให้ออกไปข้างนอกเราจะรู้สึกเลยเนี่ย มันเป็นอิสรภาพของจิตใจเนี่ยนะ คนเขาภาวนาเนี่ยเขาไม่ได้ภาวนา เอาให้ได้ เขาภาวนายอมรับให้ได้ พอยอมรับได้ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้น จิตใจมันจะไม่ควานหาในกายในใจ พอไม่ควานหาว่าต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้ได้ มันก็จะเริ่มได้ยินเสียงจากเสียงหนึ่งไปเสียงหนึ่ง เริ่มเห็นทุกอย่างเป็นของชั่วคราว เนี่ยเราต้องเริ่มต้นนับหนึ่ง แยกระหว่างปัญหากับความทุกข์ก่อน ต่อไปนี้เราไม่แคร์แล้ว เพราะเขาบอกว่าปัญหาเกิดขึ้นตลอดเวลา ใครก็ได้มาทำเรา แต่เราต้องแคร์นิดนึงว่าความทุกข์เวลาเกิดขึ้นต้องดูเป็นของชั่วคราว เดี๋ยวก็ผ่านไป เดี๋ยวก็เช้า เดี๋ยวก็ค่ำ เดี๋ยวก็เช้า เดี๋ยวก็ค่ำ ความทุกข์ก็เหมือนเช้าค่ำนี่แหละ อยู่ได้ไม่นานหรอก อยู่ได้เดี๋ยวก็ไป อยู่ได้เดี๋ยวก็ไป พอแยกออกแล้วก็ย้อนดูว่าต่อไปนี้เราจะมีความคลั่งไคล้ มี passion ในการดูกายดูใจตัวเอง อะไรเกิดขึ้นจะคอยทำความรู้จักให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ความรู้สึกอะไรเกิดขึ้น จะคอยเรียนรู้ตัวเอง ไม่นานเดี๋ยวความจริงก็ปรากฏ ความจริงไม่มีอะไรมากเลยในกายในใจ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงแน่นอน อะไรที่เปลี่ยนแปลงเรียกว่าความทุกข์ อะไรที่เปลี่ยนแปลงและอะไรที่เป็นความทุกข์เนี่ยมันก็ไม่ถือว่าเป็นของเรา มันก็ถือว่าเป็นของที่เราได้มาศึกษาเฉยๆ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้หน้าที่หลักของเรา เวลามาอยู่วัดเนี่ย คอยดูตัวเองเยอะๆ คอยดูช่องตัวเองเยอะๆว่ามีอะไรเกิดขึ้นในกายในใจเราบ้าง เวลาเราอยู่ข้างนอกเนี่ย โอกาสที่ดูยาก เพราะเราต้องมองคนอื่นก่อน เราต้องมองออกข้างนอกนี่เป็นกฎของข้างนอก เขาสั่งมาเลย อยู่ข้างนอกต้องคอยสังเกตคนอื่น ต้องคอยดูคนอื่น มันถึงเจ็บปวดเพราะคนอื่น อยู่นี่เขาจะดูว่าจริงๆเราเป็นคนแบบไหนกัน เราต้องรู้จักตัวเองมากกว่าคนอื่นรู้จักเรา เนี่ยเป้าหมายแรกเลยของการมาอยู่ที่วัด เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเริ่มต้น นับหนึ่ง มันไม่มีสองสาม มันจะเป็นนับหนึ่งอย่างเงี้ยทุกวัน พอเข้าใจความจริงเมื่อไหร่ เราจะเข้าใจว่า นับหนึ่งนี่แหละดีที่สุด ก็ขอให้พวกท่านเจริญในธรรม